งานองค์พระปฐมเริ่มแล้วนะทุกคน เริ่มตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน แต่ใครที่มาไม่ทันวันที่ สิบ พฤศจิกา ก็ยังมีร้านค้าร้านขายขายของกันต่อเนื่องอยู่ ปีนี้พิเศษหน่อยนะ มีสวนสนุกมาจัดเพิ่มเติมอยู่ เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจการละเล่นแบบสวนสนุกแบบนี้ สามารถมาชื่นชมเครื่องเล่นตามที่ต้องการได้เลยนะครับ แต่สำหรับลุงคงเดินเข้าองค์พระปฐมเจดีย์ไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ไม่ว่าจะเป็นพระร่วงโรจนาฤทธิ์ที่อยู่ทางทิศตะวันออกขององค์พระปฐม หลวงพ่อศิลาขาวที่อยู่ทางทิศตะวันตก ส่วนมุมที่มีสวนสนุกอยู่ตรงนี้ จะอยู่ทางด้านทิศใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์ วิวบรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้งดงามดีเหมือนกันนะครับลุง ใครที่อยากเห็น องค์พระปฐมเปิดประดับไฟสวยงดงาม ให้มาถึงก่อนเวลาสามทุ่มตรงนะ ลุงอยู่เพลิดเพลินไปหน่อยจนไฟที่ประดับองค์พระปฐมเขาปิด แต่ไฟร้านค้าร้านขายก็ยังเปิดอยู่นะ เพื่อความสว่างไสว บอกได้เลยครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารและของกิน ในงานตรงจุดนี้มีเยอะหลากหลายร้านค้ามากมายเลยครับอ้อที่สำคัญเลยนะ ใครที่มาองค์พระปฐมเป็นครั้งแรก แล้วยังงงทิศทางอยู่ ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะสามารถเข้าได้หลากหลายทิศทางมาก พื้นที่จอดรถโดยรอบ มีพร้อมให้สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน พร้อมทั้งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลและเจ้าหน้าที่ของทางวัดอำนวยความสะดวกให้พร้อม มานครปฐมไม่ต้องกังวล เพราะคนพื้นที่มีน้ำใจงามจิตใจดี พร้อมให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีมาก แล้วคลิปหน้าผมกับลุงจะพาไปชมอะไรติดตามกันไว้นะครับ เอานะเดี๋ยวลุงจะพาไปเที่ยวภูเขาต่อจากนี้ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดผิดพลาด ติดตามลุงไว้ก่อนนะ ผมว่าลุงอ่ะชอบดองคลิป ใจเย็นหน่อยสิพนม